ครับ อันนี้บอร์ด เอเซอร์ เจ็ดเจ็ดห้า นะครับ ก็จะส่งให้ตามนี้นะครับ ก็บอร์ดไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับ ทำงานเงียบไม่มีเสียงใดๆนะครับ ก็เปิดอยู่นะครับตอนนี้ นี่ครับ ก็จะ restart นะครับ ก็รอบูตอย่างเดียวแล้วครับ ก็เป็นเมนบอร์ดที่ใช้ได้นะครับ ไม่ได้มาหลอกขายกันนะครับ ไม่มีปัญหาอะไร ตามนี้แหละครับ ที่อยู่จัดส่งยังไม่มา แค่นี้ครับ